ก่อนแป๊บหนึ่ง
เราจะไปลง พีค พีคกับโพชิโนะไหนเดือดกว่ากันวะ
น่าจะพีค
แต่เดี๋ยวนี้พีคไม่ค่อยเดือด ลงโรงงานดีฝ่า ให้ลงหอนาฬิกา มายังไง
นั่นแหละ
เดี๋ยวลงหอนาฬิกานะ เดี๋ยวถ้าตรงโพชิโนะผู้โดด ออกทางขวา โดดฉีกขวา ข้างหน้ามีไอ้ก๊อตจิสีชมพูกับไอ้เด็กกระโปรงคนหนึ่ง
หอนาฬิกามีแค่ไม่กี่ตัวเองงั้นค่อยลงโรงงานนี้แล้วกัน
ลงตรงนี้เลยแหละ
มันจะเอาที่เดียวกับค่อยไหมเนี่ย
ลงข้างบนเลยบุ๊ก
ข้างบนเลย
ข้างบนเลย
มันได้ปืนก่อนนั้นอะ
มันลงมายัง
ลงแล้วถึงแล้วด้วยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ ค่อยก็ลงแล้วข้างบน ก็อยู่ข้างล่างก่อนแล้วกัน ลงไปแตก อ๋อได้ปืนชาร์จอยู่ไหม
ใต้ปืนฟาร์มาอยู่เว้ย
คนหนึ่ง ทำหัวแตกแป๊บ สันไม่เอา
เน็ตช้าเกิน
ต่อ ห้ามหยุดห้ามหยุด <coughs> อยู่ข้างบนอยู่
มั้ง เสียงใครวิ่งอะถ้าเกิด
ค่อยอยู่ข้างล่างอะ
เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ค่อยแล้วมั้ง ไหนวะเอาเพื่อนมาเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามันไม่ปืนมันเหรออุ้ยค่อยจะแตก แตกแตกสวยมันมีตัวเพื่อนมันอีก
อยู่ข้างล่างข้างบน
ข้างล่าง มันยิงค่อยเมื่อกี้ตูมยิง ดาบค่อยเกือบเต็มไม่รู้เพื่อนมันหรือเปล่า
ฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวานู่น
ยังไงไอ้ช้างไอ้สีชมพูก็เจ็บ
อยู่ไหน
นี่นี่ มันอยู่บ้านนั้นอะบ้านเล็กๆไม่ใช่เล็กดีกว่ามันก็ใหญ่อยู่เลย
มีสโคปสี่อุ้ยโดนยิง อุ้ยโดนยิงโดนยิง
ค้างมาอุ้ยเกือบแตก
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
แตก
เอานี่อยู่นี่นี่
เกือบอีกเกือบอีกโอเคสวย
ฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมี
เอาเซฟไปก่อนเอา ไหนฝั่งซ้าย
มาฝั่งนี้ปุ๊บ
ลงก่อนไหม
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก่อน
อุ้ยค่อยจะล่วงเกือบล่วงลงเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
มันอยู่ตรงประตูหน้าต่างนี่ไหม
ค่อยเข้ามาอยู่ในบ้านพอแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ให้
อุ้ยมันแตกสวย
ใครวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
ค่อยนี่แหละ นั่นไงช้าง ไม่ใช่ช้างหรอกก็จิ ค่อยไปแล้วกัน ชาร์จแม่งเลย
เดี๋ยวดูข้างบนไว้ให้ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ฝั่งไหนวะ
อยู่ด้านล่างนี่เลย
ระวังโดนเพื่อนมันตุ๋ยนะเว้ย
เพื่อนมันมีเหรอ
ไม่รู้อะมันมีตัวหนึ่งเสื้อส้มๆอะ
อยู่ มันไปฝั่งนู้นแทนแล้วเว้นมันอ้อมไปนู่นแทนแล้วแหละ
น่าจะ
งั้นเราไปดักฝั่งนู้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวฝั่งนี้แม่งยิงเอ้ยงั้นไปดิกระบอกเอาไหม
เออเก็บมาให้หน่อย
ค่อยมีค่อยเก็บไม่ได้ของค่อยเก็บหมดอะ
เข้าบ้านดีฟ้า
ค่อยว่ามันต้องมายิงตูดเราฝั่งนี้แทนแน่นอน
ประมาณนั้นเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้นอยู่
นี่ค่อยว่ามันต้องมาทางนี้
เสียงใครสับกระสุนนะ
นี่ไงเพื่อนมันส้มๆป่ะ
เออนั่นแหละ
เห็นมันอยู่ตรงเนี้ย
เสียงใครสับกระสุนปะ มีใครปาระเบิดใครวางระเบิดอะ
ค่อยนี่แหละ
กับดักระเบิดอะนะ
เออ
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่อยู่บ้านตรงนั้นเนี่ยบ้านเนี้ยไม่รู้มันไปยัง เครื่องระเบิดไปดูก่อนเมื่อกี้เห็นมันอยู่หลังกำแพงไม่รู้มันไปยัง เดี๋ยวไปเครื่องตรงนี้ก่อน เรื่องสีก่อน มีโฟซีเอาไหม
มีแล้วมีแล้ว
เอามีมาแล้วนี่หว่า
ระวังโดนเล่นเอาง่ายๆนะไม่บุ๊ก เฮ้ยอยู่นี่บุ๊กก็จะอยู่นี่หางมันอยู่นี่ ดูดิดูหางมันดิบุ๊กไม่ระเบิดแล้ววะ
ฮะ
มีระเบิดไหมก็จะอยู่นี่เนี่ย มาดูหางมันดิ
ฮะ
มาดูหางมันอยู่ตรงนี้นี่
ไม่เคยเห็นหางมันเลยเนี่ย
ไม่หมายถึงหางมันโผล่มาไม่มันจะแอบยิงเราเว้ยดูดิ
ไหน
นี่ดูดิ
เฮ้ยตรงค่อยมันอยู่ค่อยตัวนึงเพื่อนมันอะ
ก็มีระเบิดไหมนะไม่มีระเบิด
ไม่เจอแล้วเจอเพื่อนมันแล้ว
เออเก็บเพื่อนมันก่อนแล้วค่อยมาทางนี้ เฮ้ยมันจะออกมาแล้วเฮ้ยมันเห็นหน้าแล้ว
มันไม่ใช่เพื่อนมันพี่เป็นคนละคนกันเฮ้ยค่อยตกใจ
ไม่ฮะ
ก็จิยิงค่อย ก็จิมันก็ไอ้นี่เหมือนกันพี่เบนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออเห็นแล้วเนี่ย
มันเห็นพี่เบนไหม
<laughs> ไม่เห็นเฮ้ย
ค่อยวิ่งไปได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวอ้อมไปยิงมัน
อ๋อเห็นแล้วเห็นหัวมันโผล่ๆอยู่
เดี๋ยวอ้อมไปยิงมันให้แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน ระวังมันดักนะเว้ยระวังไอ้ตัวนั้นยิงตายยังอะ
ตายแล้ว
ระวังมันไอ้นี่นะ
เหลือก็จิอยู่ มันก็ขึ้นชั้นสองคนเลยนะ
มึงอยู่ฝั่งนั้นไว้ก่อนอยู่ฝั่งนั้นไว้ก่อนไปอยู่ฝั่งนั้นก่อน
งั้นเดี๋ยวค่อยรอไว้ก่อนแล้วกัน
อุ้ยมันมีระเบิดว่ะเฮ้ยลืมว่ะ
เออมันอยู่ไหน
อุ้ยมันยิงมึงน็อกแล้วปุ๊บ ระวังมันมาซ้ำนะนี่มันซ้ำอยู่ ระวังมัน
ไม่ได้
เออ โอเคอยู่
ไปอยากแตก แล้วค่อยจะวิ่งกลับไปไงเนี่ย
วิ่งอ้อมขวามานั่นแหละนั่นแหละ จะตายแล้วจะตายแล้ว
สวย
ระวังมันมานะ
พันยาเลยพี่เว้นรีบเข้าไปพันยาเลย เดี๋ยวค่อยดูให้ก่อน มียา
นี่มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ตรงหน้าประตูไว้หางมันโผล่มาเนี่ย นั่นแหละมันอยู่นั่นแหละ
อ๋อเห็นมันแล้วนี่ไง
เออมันชอบเอาหางโผล่ไปคนงู
ยิงหางมันได้ปะวะเนี่ย
ยิงไม่ได้
อ้าวหางหายนี่ไงหางโผล่
มันจะมาฝั่งนี้เอ้ยเดี๋ยววิ่งวนให้มันงงก่อน เดี๋ยวหาที่ยิงมันก่อนเว้ย
มันดักอยู่ที่เดิมไปแล้ว หางก็โผล่โอ้โหเลือดเลย
บุ๊ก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 ไอ้ก่อน
ยิงมันเลย โอ้พี่เบนมันยิงลงพื้นแล้ว พี่เบนลงก่อนโอ้เกือบแล้ว น่าสงสารจังหางก็โผล่
โง่ไหม
แล้วหางมันหายไปไหนแล้ว หางมันหายพี่เบนมันหางมันหาย
มันเก็บหางไว้แล้วทีเนี้ย
นี่มันโผล่ที่เดิมอีกแก
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้มันคืออย่างโง่อะ
<laughs> โอ้โหแล้วมันจะชนะเราไหมเนี่ย หรือว่าเราขึ้นชาร์จเลยสองคนไม่ไหวหรอกมั้ง
ใครวิ่งก็ไม่มีปืนชาร์จ
ปืนชาร์จเหรอ ปืนชาร์จใช่ไหมพี่เบนมีปืนอะไร
มี MP กับฟาเอยสกากับฟาร์มาสเนี่ย
เดี๋ยวค่อยพาไปหาก่อน
เฮ้ยเออไปหามา เดี๋ยวคุมไว้ตรงเนี้ย
แล้วพี่เบนเดี๋ยวค่อยพี่เบนมาเอาตรงนี้ก่อนพี่เบน
นี่มันอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าเนี่ย
งั้นเอา MP ไปก่อนแล้วกันค่อยเล่น MP ไม่ค่อยเป็นเอาพี่เบน
เออเอามาเอามามา เอาอะไรเอาสกาหรือฟาร์มาส
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่เอาพี่เบนทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเอาซองฟองตรงนี้ก่อนพี่เบนดูมันให้ค่อยหน่อย
มันอยู่ที่เดิม
มันค่อยไปได้ไหมเนี่ย
เออมันอยู่ที่เดิม
มันไม่ขยับเลยใช่ไหม
ยัง
นี่ไงซองฟวง ได้แล้วได้ซองฟวงแล้ว
เฮ้ยมันขยับแล้วมันขยับแล้ว
มันเห็นค่อยไหม
ไม่รู้อ่ะนี่นี่
นั่นไงมันยิงมันยิง
อยู่ที่เดิมไหมมันอยู่ที่เดิมไหมปุ๊กอย่าเพิ่ง
อยู่ที่เดิมไหม
เดี๋ยวอ้อมไป
ค่อยได้ระเบิดมาอีกสองลูกเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหาที่อ้อมไปยิงมันก่อน
อุ้ยมันยิงค่อยแล้ว ฮันแน่ฮันแน่
มันยิงมึงเหรอแม่
นี่ไงช่วยค่อยด้วยพี่เบนมันจะแตกแล้วขึ้นชาร์จได้เลยพี่เบนมันเจ็บหนักเลยอะ
โอเค
นั่นแหละช่วยค่อยช่วยค่อย
มึงเก็บยากเก็บเย็น
เมื่อกี้โดนค่อยยิงหัวไปเม็ดหนึ่ง
เก็บยากเก็บยากเก็บเย็นนักเหรอ
สมหน้า มันยืนบวกกับค่อยเมื่อกี้โดนยิงไปหัวเม็ดหนึ่ง
อ๋อนี่ไงมี XM8 อยู่
อุ้ยซองฟวงนี่หว่ามันมีซองฟวงด้วยพี่เบนเอาไหม
ไม่อะ สกาเดี๋ยวฝัมั้งสกา
M8 ก็มีแม่งของโคตรดีอ่ะ
เออดิ ไอ้ก๊อตจีแต่มันจะวิ่งอ้อมมันยิงเราตอนนั้นอะที่มันยิงว่ะ
ไม่ใช่นี่หว่ากระสุนเยอะเกินไปนี่หว่า
นี่สโคป4ก็มี XM8 ก็มี
สโคปสี่ค่อยเพิ่งทิ้งเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้บุ๊กอันนั้นของกูนั่นน่ะ
อะไร
เดี๋ยว กระเป๋าก็ไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าสองกระสุน แค่นี้น่าจะ
เฮ้ยคน
อยู่ไหนกัน
นี่ นี่มันเพื่อนมันด้วย ร่วงหนึ่งเพื่อนมันร่วง เหลือตัวมันอีกตัวหนึ่งอะ ทำนั่นแหละมันจะคอยวอ มันอยู่ด้านหลังแล้ว โอ้สวยโอ้โหจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บมาวันนี้จิ๊บจิ๊บมา
เออ บุ๊กโคตรตึงอุ้ยกระสุนฟอลคอน70 นัดเลย
เปลี่ยนเป็น XM8 ดีกว่าวะ โอ้โหกระสุนแม่งบานเลย
กระสุนฟอลคอนเลย สโคปสี่ไม่เอาอะไร เฮ้ยกระเป๋าสามโคตรเต็มเลยตันเลย
เออดีเดี๋ยวทิ้งกระสุนซองหน่อยมีกระสุนซองไหมไม่มีด้วย เฮ้ยเข้าวงดีฝ่าปะ
ฮะ
เข้าวงดีฝ่า
มันหนึ่งอยู่ก่อนตัวนี้มีเอ้ย
เก็บไปสาม
ที่ โอ้ซื้อยาไปแล้วซื้อไปแล้วกัน
ลนๆว่ะวันนี้ลนๆแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วมันลนๆว่ะ
ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามก็ยังดีแล้วตอนนี้
ตอนนี้ถือว่าสวยอยู่
เหลือ10 กว่าคนละ12แล้ว
12นี่ประมาณ 6-7 ตีรวมเราเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเข้าวงไปไกลเลยไป
อีกอยู่แค่6 ตีสุดท้าย
มันฉลาดเหมือนกันในก็จี
เอาวงไหนดีวะ
มันวางไอ้นี่ไว้อะ
เราไม่ได้ดักวงแล้วมันวิ่งมาเอง
ระวังบนป้อมยิงนะเว้ยบนป้อมมันน่าจะมี
บนป้อม มันไม่มีที่นี่เลยมันเอ้ย
นี่ไงอุ๊ยหลัง
มันไม่ใช่บนป้อมมัน ไหนวะคนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่ตรงนั้นอะเข้าวงดักมันดีกว่าไปดักอีกฝั่งนึงดักรูอีกรูนึงอะ
ตรงรถอะ
ตามเข้ามาตามเข้ามา ตรงนี้มันเป็นรู ที่คนชอบวิ่งผ่าน แล้วมันก็จะมาโถมเราใกล้ๆขึ้น งั้นก็จะมาดักมันแทนแล้วกัน
ระวังมันไหลหลังแล้วนะเว้ย
นี่มันอยู่ตรงนี้รูมันอยู่ตรงนี้ข้างหน้ามัน แต่เราเข้าวงไปดักอยู่ตรงนี้
นี่กระเป๋า 3 บานเตเลยวะ
ดักอยู่ตรงนี้ก่อน มันรูอยู่ไกลเกิน นี่ไงคน
ไหน มันอยู่ตั้งไกลแล้ว ไม่ปล่อยผ่านไปเราโดนดักนะเว้ย วิเจ็บไอ้นั่นเจ็บไอ้ตัวข้างหลังเจ็บ
วิ่งไปป้อมนู้นดีกว่า
ก็นั่นแหละตอนแรกว่าจะวิ่งไปป้อมนู้นแหละแล้วโดนไอ้นี่ยิงก็เลยไม่ได้ไปเนี่ย
มานี่มานี่วิ่งได้อยู่ วิ่งจับต้นไม้ไป วิ่งใกล้ๆต้นไม้ ไอ้วอลพี่ไม่มีไหม
มีลูกนึง
เออยังรอดอยู่เพราะวิ่งได้ ป้อม
ป้อม
อยู่ป้อมนี้
มันมี2ป้อมอ่ะ
ป้อมนี้แล้วกัน
แล้วก็สโคป XM8 สโคป2อ่ะโอ้โห
โคตรมัน
ระวังนะเว้ยมีตัวบ้างก็ไม่รู้
มีอยู่ นึกว่ามีให้เข้าบ้านแอลดีกว่า มันคงมาแล้ว
อย่าเพิ่งดิ รอดักไอ้นี่ก่อนดิ
เนี่ยดักมันได้เนี่ย
มันไปหรอวะ
ไม่รู้สิ
บ้านแอลอยู่ในวงเหรอ
เออบ้านแอลตรงนี้อยู่ในวงพอดีเลยพี่เว้นเอาเกาะไหมค่อยเกาะสี่แล้ว
ไม่รู้เลยเกาะก็สี่เหมือนกันแต่ไม่ขาว
เออขาวไปเถอะไม่อยากขาวมันไม่เฟี้ยว เอา
เดี๋ยวขึ้นบ้านแอลกันทั้งนั้นนะ
อยู่วงนี้ว่ะ ที่ตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสูงเยอะพี่เว้นเอาไอ้วอลเพิ่มก่อน ค่อยมีตั้งสี่ลูก ไหนมาเอาพี่เว้น นี่ทิ้งไว้กับยาเนี่ย
เออ บ้านแอลแม่งอันตราย
เฮ้ยนู่นมันยิงกันอยู่นู่นอ่ะพี่เว้นมาเอาไอ้วอลเพิ่มก่อน
บ้านแอลอันตรายบอกว่า
เออขึ้นข้างบนดีกว่า
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
รอมันบีบแล้วกันเดี๋ยวค่อยดักรอมา
เนี่ยมันอยู่ข้างบนนะมันยิงกันอยู่ข้างบนน่ะ
เผื่อมีคนเฮ้ยใครชักปืนใกล้
กู
ดักจากข้างล่างพอแล้ว
ไปซ้ายฝ่าไปซ้ายฝ่าเนี่ยขึ้นบ้านตรงเนี้ย บ้านข้างหน้าเราเนี่ย
ต้นไม้เยอะเหลือเกิน
วิระเบิด ตรงกล่องศพข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ขอวิ่งแล้วกัน
ตรงแท่นเนี่ย
อุ้ยอ่ะ
บอกว่ามีคนมีระเบิดตรงนั้นน่ะ
ก็นึกว่าระเบิดเฉย เอาค่อยกดวิ่งไม่ได้
ระวังระวังไอ้ตรงแท่นตรงเสาเนี่ยมีปูนเสาข้างหน้าเรา
เออ ค่อยมาเปลี่ยนที่ฐานดีกว่า ตรงนี้มันไม่ได้
เฮ้ย
มันยิงกันอยู่นู่นเราวิ่งอยู่นี่ดีกว่า
เหลี่ยมดีอยู่เหลี่ยมดีอยู่
ดักอยู่ตรงนี้เผื่อมันมีคนขึ้นมาอีก
บ้านแอลข้างหน้ามันอยู่ในวงมันนะบ้านนู้นน่ะ
มันไม่เฟี้ยวเลย
ใครชักปืนวะ
ค่อยเลยเนี่ย ข้างบนน่ะที่ได้เปรียบเราต้องรีบขึ้นแล้วพี่เว้น
ข้างบนมีคน
เราต้องขึ้นอ้อมซ้ายไปเดี๋ยวมันเห็น เราอยู่บ้านแอลมันเสียเปรียบหน่อย
บ้านแอลนี่มันไม่มีที่บังด้วย
มันยิงไม่ได้
นี่แอบหลังนี่
โอ้โหดูที่ก็มีนิดเดียวขึ้นบนเนี่ยแหละดีสุดละ
เฮ้ยใครวิ่งใกล้ๆวะ เฮ้ยข้างบนยิงกัน15 ตัว
ไม่ได้เลยข้างหน้าตรงนี้ได้ เล่นเนินเขาดีกว่า
เนินเขาอุ้ยยิงกันใกล้ๆตรงนี้เนี่ย
เล่นเนินเขาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเนินเขา
ข้างหน้าเนี่ย
อุ้ยเกือบร่วง เจ็บหนักเลยอะ ขาหักจังหวะนี้ขาหัก
ระวังข้างหลังตุ๋ยนะเว้ย
ขาหักเลย นี่ขาหัก ตาย
ตายละ
ไม่ใช่ มันเข้าบ้านไปแล้วมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ไม่อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ไหน
ตรงไอ้ดับตรงไอ้ดับ
หลังบ้านตรงนี้ ค่อยเสียวเลย
ตรงไอ้ดับตรงไอ้ดับ เน็ตกากเฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่
เน็ตกากเนี่ยเออ
เออสวยพี่เบนระวังตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันมีคนต่อ
เข้าบ้าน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  อีก3ทีม
เฮ้ยเอาปืนจิ้วจิ้วยาไว้ดีกว่า
อุ้ยโดนยิงบุ๊กโดนยิง
เกือบโดนโอ้โหไปชาร์จพี่ชีวิต
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่คาตานะ
มันอยู่ไหน
ตัวยังไม่รู้ มันอยู่ด้านหน้าเรานี่แหละ
เราแอบหลังรั้วดีฝ่าเว้ย
ใช่เราก็ก่อนเดี๋ยวค่อยดูฝั่งนี้ให้แล้วกันฝั่งนี้มีคนมาตีเรา
เฮ้ยข้างหลังแม่งแลดูตุ๋ยโดนตุ๋ยแน่นอนเลย
ดูข้างหน้านั่นเลย ค่อยดูหลังก่อน
นี่เพราะว่าวงมันอยู่ในบนเนินเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
มันอยู่ใกล้ๆนี่ มันอยู่ใกล้ๆนี่มันอยู่ใกล้ๆนี่
แตกแตก
แต่ยัง
แตกตัวหนึ่งแต่มันยังมีเพื่อนมันอยู่ต้องเข้าไปบนก่อน เฮ้ยแสดงเอ้ยเพื่อนมันไม่อยู่นี่
โอเค
เพื่อนมันอยู่ข้างล่างเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ข้างล่างมีคน
เพื่อนมันอยู่หลังต้นไม้อะ เอ้ยไปหาตัวสุดท้ายคนเดียวก่อนพี่เบน เพื่อนไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ ไม่นี่มันอยู่หลังหินตรงเนี้ย เห็นคนยัง
แตกแตกแตก
หลังหินตรงนี้มีคน
หินไหน
หินข้างหน้าเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมี
แล้วเราก็ดักวงได้ดิ
ก็ดักวงให้มันขึ้นมาไง
ก็ชิวดิมันโง่จัง
ระวังมันยิงหัวแค่นั้นแหละ มันอยู่หลังหินเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ได้เก็บเสียง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
รอก่อนละกัน ขอเวลาแป๊บให้มันยึด อุ๊ย ได้อยู่นะ อันแน่ยิงตูดเหรอ
โอ้โหเน็ต โอ้โห
ค่อยเน็ตดีอยู่นะเดี๋ยวค่อยดักให้ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหาพี่เบน
เนี่ยดูดิ
โอ้โหรอดไหมเนี่ย มันอยู่ไหนแล้ววะอยู่ที่เดิมแหละ
นี่กำลังขึ้นมา
นี่ไงกำลังมา
โอเคตาย
สวยที่หนึ่ง
นิดหนึ่ง <laughs> โอ้โหเน็ตโคตรกากอะรอบเนี้ย
ชนะได้เฉยเลย
รอบนี้เน็ตกากมากอะ Wi-Fi บ้านเป็นไรวะ
ไวไฟบ้านก็แรงอยู่นะ